ส่องเลขเด็ดขันน้ำมนต์บวงสรวงพญานาคราช ขอหวยไม่พลาด เห็นเลขพุ่งเตะตา สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ นักธุรกิจสาวนะคะ บวงสรวงพญาเพชรภัทรนาคราชนะคะ ในขณะที่บรรดาคอหวยแห่ส่องเลขเด็ดจากขันน้ำมนต์นะคะ บริเวณเขาว้าเอนนะคะ ซึ่งอยู่ด้านหลังของวัดหว้าเอน อำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีนะคะ ซึ่งชาวบ้านเชื่อว่าณที่แห่งนี้เคยเป็นที่อยู่ของพญานาคนะคะ ที่มีนามว่าเพชรภัทรนาคราชนะคะ โดยเฉพาะหินที่โผล่ขึ้นมาบนยอดเขาซึ่งมีความยาวกว่า หนึ่งร้อย เมตรนะคะ ชาวบ้านเชื่อว่าเป็นครีบหลังของพญานาค และบริเวณด้านหัวนั้น จะเป็นหินก้อนใหญ่ตั้งตระหง่านอยู่หนึ่งก้อนนะคะ มีลักษณะคล้ายหัวพญานาคหรือเศียรพญานาคนะคะ ก่อนหน้านี้เคยมีกลุ่มคนที่คิดจะมาสร้างบริเวณเศียรพญานาคนะคะ แต่ไม่สำเร็จจึงเลิกไปนะคะ ต่อมาได้มีกลุ่มประชาชนที่เลื่อมใสและมีความเชื่อ ได้มีการสร้างเศียรจนแล้วเสร็จนะคะ เป็นพญานาคเก้าเศียรนะคะ โดยใช้ชื่อพญานาคตนนี้ว่าเพชรภัทรนาคราชนะคะ ที่ผ่านมานะคะมีคนมากราบไหว้ขอโชคขอลาภบนบานศาลกล่าวแล้วหลายคนประสบความสำเร็จต่างพากันมาบวงสรวงมาแก้บนนะคะ โดยหนึ่งในนั้นนะคะมีนักธุรกิจสาวนะคะ อายุ สามสิบห้า ปีนะคะ เป็นเจ้าของธุรกิจส่งออก ได้เดินทางมาทำพิธีบวงสรวงพญานาคราชนะคะ ที่เธอประสบความสำเร็จหลังจากมาขอพรก่อนหน้านี้นะคะ และใกล้จะสิ้นเดือนได้มีประชาชนกว่า หนึ่งร้อย คนนะคะ มีการขอเลขเด็ดจากขันน้ำมนต์นะคะ ซึ่งหลังจากทำพิธีบวงสรวงนะคะ นักธุรกิจสาวรายนี้เธอจุดประทัด หนึ่งแสนสองหมื่น นัดนะคะ เพื่อความเป็นสิริมงคลแล้วก็มีการรำแก้บนนะคะ โดยมีนางรำในลีลาของพญานาคท่าต่างๆนะคะ และที่ขาดไม่ได้ก็คือเลขเด็ดจากขันน้ำมนต์นะคะ ซึ่งชาวบ้านที่มาร่วมพิธีก็เฮไปส่องเลขเด็ดจากขันน้ำมนต์นะคะ ซึ่งชาวบ้านเขาบอกว่าเขาเห็นสามตัวลอยเด่นเลยนะคะ นั่นก็คือ เจ็ดสี่สาม นะคะ เจ็ดสี่สาม แล้วแต่ใครจะมองนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ โดยนักธุรกิจสาวท่านนี้นะคะบอกว่า เธอทราบว่าที่ตรงนี้มีองค์พญานาคก็ได้มาขอพรให้ธุรกิจที่เธอทำเจริญรุ่งเรืองนะคะ และประสบความสำเร็จ หลังจากนั้นธุรกิจที่ทำนะคะ เธอก็ไปได้ดีเลยนะคะ ทำไปได้ดีสำเร็จจริงเลยนะคะ เธอจึงเดินทางมาแก้บนเป็นการขอบคุณนะคะ นี่เลยนะคะ บรรยากาศเป็นแบบนี้นะคะ ด้านนายยงยุทธไวยาวัจกรของวัดว้าเอนนะคะ บอกว่าเมื่อประมาณเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะคะ หลวงปู่ดามันเดินทางมาปักกลดที่วัดว้าเอนนะคะ และได้นิมิตฝันเห็นพญานาค ซึ่งระบุว่าดินแดนหรือที่ตรงนี้ เคยเป็นดินแดนเมืองพญานาค หลวงปู่ดามันบอกว่า พญานาคองค์นี้มีชื่อว่าพญา เพชรภัทรนาคราช หนึ่งในเก้าราชานาคราชนะคะ องค์นาคาธิบดีทั้งเก้าองค์นะคะ มีนามว่า พญาอนันตนาคราช พญามุจรินนาคราช พญาภุชงค์นาคราช พญาศรีสุโธ นาคราช พญาศรีสัตตนาคราช พญาเพชรภัทรนาคราช หรือพญาเกร็ดแก้วนาคราช พญาดำแสนสิริจันทรานาคราช พญายัชมันนาคราช และพญาคัตระศรีเทวานาคราช หลังจากนั้นได้มีการเลื่องลือไปนะคะ จนมีประชาชนนักแสวงบุญได้เข้ามาสร้าง แต่ต้องยุติและมีการปิดเส้นทางการขึ้นเขา ไป จะด้วยเหตุใดก็ไม่มีใครทราบได้นะคะ โดยวัดแห่งนี้นะคะ ที่ผ่านมามีอดีตเจ้าอาวาสชื่อหลวงตาดามันนะคะ ซึ่ง ท่านเป็นนักปฏิบัติธรรม ท่านได้บอกกับพระลูกวัดว่าท่านฝันเห็นองค์พญานาคองค์ที่หกนะคะ คือพญาเพชรภัทรนาคราช มาสิงสถิตอยู่ที่บนสันเขาเล็กๆในวัด โดยมีลำตัวยาวหันหน้า ลงทางทิศตะวันตก ได้ขึ้นไปดูก็พบมีก้อนหินเรียงรายเป็นแนวยาวคล้ายลำตัวพญานาค และมีส่วนที่โผล่ขึ้นมาคล้ายเศียรพญานาคและหลังจากนั้นนะคะ ก็ได้ก่อสร้างรูปปั้นพญานาคให้เสมือนจริงเพื่อให้ประชาชนทั่วไปได้มากราบไหว้สักการะ ต่อมาหลวงปู่ดามันท่านได้ลาสิกขาไปเนื่องจากทำตามที่ต้องการ ให้ปู่พญานาคไม่ได้จึงกลายเป็นสถานที่ร้างไปในที่สุดนะคะ เมื่อ สิบห้า ปีที่ผ่านมาซึ่งต่อมาแล้วค่ะก็มีเรื่องราวต่างๆที่ทำให้ไม่สามารถทำให้สร้างเศียรพญานาคได้นะคะ และก็ถูกปิดไปนะคะ ต่อมาได้มีการตกลงกับหน่วยงานที่รับผิดชอบหลายหน่วยงานจนสามารถสร้างได้จนสำเร็จ และมีประชาชนเข้ามากราบไหว้ขอพรกันเป็นจำนวนมาก ซึ่งขณะนี้พื้นที่เขาพญานาคอยู่ในความดูแลของวัดว้าเอนนะคะ นี่เลยนะคะ ถ้าท่านอยากไปกราบไหว้สักการะพญานาคนะคะ หรือไปขอโชคขอลาภก็ไปได้นะคะ ที่วัดว้าเอนนะคะ อำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีนะคะ สวัสดีค่ะ